วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แจ้งว่ากกต.ได้มีการพิจารณาร่างประกาศ กกต.เรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำนวนเขตเลือกตั้ง และท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้ง ที่ได้จัดทำขึ้นตามรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้ง ที่กกต.ได้มีมติแล้ว โดยกกต.ได้เห็นชอบร่างประกาศดังกล่าว โดยสำนักงานจะได้ส่งเรื่องดังกล่าวให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ลงประกาศราชกิจจานุเบกษาโดยเร็ว โดยเผยแพร่รายละเอียดของการเลือกตั้งทั้ง สี่ร้อย เขตแล้ว นอกจากนี้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับคำร้องขอให้พิจารณาสั่งยุบพรรคการเมืองต่างๆ เนื่องจากมีการกระทำการฝ่าฝืนตามมาตรา เก้าสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น จากข้อมูลพบว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพรรคการเมืองถูกร้องทั้งสิ้น ยี่สิบห้า พรรคการเมือง รวม แปดสิบสาม เรื่องร้องเรียน ในจำนวนนี้มี หกสิบเอ็ด เรื่องที่นายทะเบียนพรรคการเมืองเห็นว่าไม่มีมูลจึงให้ยุติเรื่องและอีก สิบเก้า เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณา ซึ่งใน ยี่สิบห้า พรรคการเมืองที่ถูกยื่นเรื่องร้องยุบพรรคมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย สามสิบสาม เรื่อง ยุติแล้ว ยี่สิบเจ็ด เรื่อง อยู่ระหว่างพิจารณา หก เรื่อง พรรคพลังประชารัฐถูกร้อง สิบห้า เรื่อง ยุติเรื่องแล้ว สิบเอ็ด เรื่อง อยู่ระหว่างพิจารณา สาม เรื่อง อีกหนึ่งเรื่องมีการถอนคำร้อง พรรคประชาธิปัตย์ถูกร้อง สาม เรื่อง ยุติเรื่องแล้ว สอง เรื่อง และพรรคพลังธรรมใหม่ถูกร้อง สาม เรื่อง ยุติเรื่องแล้ว สอง เรื่อง